สวัสดีค่ะ เบลล่าราณีแคมเปญนะคะ คราวนี้ได้มาพากย์เสียงเป็นนางสีดาค่ะ ในเรื่องนักรบมนตราค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนิ่งๆ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรักค่ะ น่าจะเป็นกุลสตรีเรียบร้อยคนหนึ่ง ในแอนิเมชันน่ารักมากโหเบลไม่คิดเลยอะว่าเขาจะ create ตัวละครนางสีดาออกมาได้น่ารักขนาดเนี้ย
ท่านพี่เพคะ เหตุใดท่านจึงกระทำการอันไร้เกียรติเช่นนี้ ข้าจะกลั้นใจตายบัดเดี๋ยวนี้
ก็ความจริงได้รับการติดต่อจากพี่ๆที่ทำแอนิเมชันเนี่ยแหละค่ะ ก็บอกว่าเหมือนเสียงของเบลน่าจะเข้ากับนางสีดา เราคิดในใจแล้วแบบ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย คือจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่าคุณไบร์ทเก่งมากเลยค่ะ ที่ทำให้เบลทำได้สำเร็จค่ะ ก็ต้องลองดู
ท่านพี่เพคะ
ประทับใจมากนะครับ เพราะว่าน้องเรียนการแสดงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายทอดทางอารมณ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน
ด้วยความที่เราไม่เคย เราก็ไม่เข้าใจว่าในการออกเสียงในการพากย์เสียงมันจะต้องใช้เสียงโทนไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือคุณไบร์ทแบบโค้ชให้ตลอดเนี่ยท้ายคำจะต้องมีลมออกมานะ จะต้องทอดออกมา เน้นตรงคำนี้คำนี้
เรียนรู้ได้ไวครับ แล้วก็เสียงไม่ลอยเลย คือสิ่งสำคัญมากๆเลยคือการเก็บ act กับการเขาเรียกว่าการใส่ inner ลงไปอะไรอย่างเงี้ย คือซึ่งน้องทำได้ดี อาจจะโชคดีด้วยว่าน้องเป็นคนพูดภาษาไทยแบบชัดถ้อยชัดคำอยู่แล้ว
ถ้าเราแสดงปกติก็แบบออกไป ออกไป แบบแค่นี้ แต่ว่าถ้าในแอนิเมชันจะเป็นออกไป ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน อะไรอย่างนี้ประมาณนี้
นึกว่าจะมาทำอะไรฉันน่ะนึกออกไหมเดี๋ยวก็เลยแบบว่าโอ๊ยขอตายซะดีกว่า
ข้าจะกลั้นใจตายบัดเดี๋ยวนี้
ขอโทษที่ <laughs> ให้น้องตะโกนบ่อย ขอหลายเทคครับผม แต่บอกเลยว่าโอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆครับ เก่งมากๆ
พวกเจ้าก็เชื่อเช่นนั้นใช่ไหม ท่านพี่รามไม่มีทางคิดทรยศพระบิดาและบ้านเมืองอย่างแน่นอน ค่ะเบลฝากผลงานการพากย์เสียงแอนิเมชันครั้งแรกของเบลด้วยนะคะ กับเรื่องนักรบมนตราค่ะ รับบทเป็นนางสีดานะคะ ก็ทำเต็มที่มากๆ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าพวกเจ้าไม่ดูข้าจะไม่คุยกับพวกเจ้าอีกแล้ว
ข้ามา นักรบมนตรา ตำนานแปดดวงจันทร์ ประกาศศักดาทั้งจักรวาลรอบพิเศษดูก่อนใคร 28 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม ฉายพร้อมกันทั่วประเทศ 11 ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์